คณะนักวิจัยมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียค้นพบว่าดนตรีความถี่สูงอาจเป็นกุญแจสำคัญในการสื่อสารกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแสนฉลาดอย่างโลมา หลังจากพวกเขาประสบความสำเร็จในการทดลองเล่นดนตรีเพื่อสื่อสารกับโลมาในรัฐนิวเซาท์เวลส์โดยอาศัยนักร้องหรือนักดนตรีเป่าฟลุตปิโคโลและเครื่องเป่าลมไม้อินเดียจากดาดฟ้าเรือเมื่อเดือนธันวาคมปีก่อน คณะนักวิจัยพบว่าโลมาถูกดึงดูดจากเสียงดนตรีและตอบสนองกลับด้วยเสียงร้องของพวกมันซึ่งถูกบันทึกไว้ด้วยไมโครโฟนใต้น้ำ แซลลี่วอลเกอร์นักเป่าฟลุตจากคณะดนตรีของมหาวิทยาลัยเล่าว่าฝูงโลมาปากขวดเข้ามาใกล้เรือภายในไม่กี่นาทีหลังเธอเริ่มการแสดงโลมาตัวหนึ่งว่ายตรงมาอยู่ข้างใต้เรือด้วยความเร็วเท่ากับเรือและโลมาที่เหลือก็เต้นรอบๆโลมาตัวดังกล่าวเหมือนว่าความถี่สูงและระยะห่างเฉพาะช่วงระหว่างโน้ตจะดึงดูดโลมาเข้ามาและปลุกเร้าพวกมัน โอลิเวีย เดอ บาคาเรกผู้เชี่ยวชาญด้านโลมาและผู้เขียนร่วมของการศึกษานี้ระบุว่า โลมานั้นอาศัยอยู่ในโลกแห่งเสียงสื่อสารกันด้วยการส่งเสียงที่มีลักษณะคล้ายโฮโลแกรม ซึ่งสะท้อนอยู่ในมวลเนื้อเยื่อไขมันบนหน้าผากดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่ามนุษย์อาจสื่อสารกับโลมาผ่านดนตรีได้ เนื่องจากโลมาเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากสามารถรับรู้ความคิดความรู้สึกสภาพความเป็นอยู่และส่งเสียงมาถึงมนุษย์ ทั้งนี้คณะวิจัยจะเล่นดนตรีให้โลมาผ่านไมโครโฟนใต้น้ำในลำดับถัดไปเพื่อพิจารณาว่าเสียงใดที่พวกมันเปิดรับได้มากที่สุดและมีปฏิกิริยาแตกต่างจากเสียงดนตรีเหนือน้ำอย่างไร